สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกำทิพย์ตาสุย จะมาพูดถึงเรื่องสงครามดอกกุหลาบนะคะ สงครามดอกกุหลาบจะมีตัวละครเกิดขึ้นมากมายเยอะแยะเต็มไปหมด มีการซ้อนแผน มีการแย่งชิงบัลลังก์กันค่ะ เป็นสงครามกลางเมืองครั้งอังกฤษค่ะ เกิดขึ้นในช่วงศตวรรษที่ 15 เป็นการตีกันระหว่างสองตระกูลค่ะ ก็คือฝั่งแลงแคสเตอร์ใช้สัญลักษณ์เป็นดอกกุหลาบแดง และฝั่งยอร์กค่ะ ใช้สัญลักษณ์เป็นดอกกุหลาบขาว เป็นสงครามที่ยาวนานมาก เพราะว่ากินเวลาตั้งแต่ปี 1455 ถึงปี 1487 ค่ะ ก็ประมาณ 30 ปีนั่นเองค่ะ ซึ่งถามว่าสองตระกูลนี้มารบกันทำไม ก็ตอบง่ายๆเลยค่ะว่าแย่งชิงบัลลังก์อังกฤษกันค่ะ เหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์สงครามร้อยปีค่ะ ฝั่งแลงแคสเตอร์และฝั่งยอร์กนะคะ จริงๆเขาเป็นญาติกันค่ะ คือเขาสืบเชื้อสายมาจากคิงเอ็ดเวิร์ดที่ 3 ทั้งคู่เลย เอ็ดเวิร์ดที่ 3 เนี่ยมีลูกเยอะมากๆ แล้วก็จะมาพูดถึงลูกคนที่สำคัญมีทั้งหมด 4 คนค่ะ คนแรกชื่อว่าเอ็ดเวิร์ดเจ้าชายดำ และลูกคนที่สองชื่อว่าไอเลนอร์ ยุคออฟเคริน ซึ่งคนนี้จะกลายเป็นส่วนหนึ่งของการเคลมอำนาจของฝั่งยอร์กค่ะ หรือฝั่งกุหลาบขาวค่ะ ส่วนคนที่ 3 ชื่อว่าจอห์นออฟกอนค่ะ เป็นตระกูลแลงแคสเตอร์ และคนที่ 4 ชื่อว่าแอสวันยุคออฟยอร์กค่ะ คนนี้นะคะก็คือฝั่งกุหลาบขาวค่ะ เรื่องการขึ้นครองราชบัลลังก์พ่อตายลูกก็ควรจะได้ขึ้นครองราชย์แทน แต่มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะคะ เพราะว่าเจ้าชายดำดันตายในสงครามรบร้อยปีค่ะ คนที่มาปกครองแทนก็คือคิงริชาร์ดที่ 2 นะคะ ซึ่งเป็นลูกคนแรกอีกที และปัญหาก็คือคิงริชาร์ดที่ 2 เนี่ย อายุแค่ได้ 10 ขวบเท่านั้น ตอนขึ้นครองราชบัลลังก์ก็เลยจำเป็นมีผู้สำเร็จราชการแทน คนที่เข้ามาดูแลนะคะก็คืออาที่เป็นลูกของคนที่ 3 ค่ะ จอห์นออฟกอนนั่นค่ะ ต้นตระกูลแลงแคสเตอร์ค่ะ ก็เลยมีโอกาสได้สะสมอำนาจสะสมบารมี ต่อมาจอห์นออฟกอนตายนะคะ ลูกคนที่ 4 ที่ชื่อว่าแฮร์รี่ที่ 4 ก็ขึ้นมาช่วยดูแลแทนและมีอำนาจ ดังนั้นแฮร์รี่ที่ 4 ก็ตัดสินใจฆ่าริชาร์ดที่ 2 ไปค่ะ แล้วก็ขึ้นครองราชบัลลังก์แทน ตอนนี้บัลลังก์ก็ตกเป็นของฝั่งแลงแคสเตอร์นะคะ หรือฝั่งกุหลาบแดง ฝั่งกุหลาบแลงแคสเตอร์นะคะ ก็เลยสืบเชื้อสายกันมาเรื่อยๆ จากคิงแฮร์รี่ที่ 4 มาถึงแฮร์รี่ที่ 5 และแฮร์รี่ที่ 6 ค่ะ ตัดภาพไปที่ฝั่งยอร์กนะคะ ปัญหาก็คือฝั่งยอร์กลูกคนที่ 2 กับลูกคนที่ 4 เขาสืบเชื้อสายกันมาเหมือนกัน ลูกคนที่ 4 ไปแต่งงานกับหลานฝั่งของฝั่งยอร์กค่ะ เป็นลูกของคนที่ 2 ซึ่งเป็นผู้หญิง ซึ่งในยุคนั้นผู้หญิงเขาไม่มีสิทธิ์มีเสียงในบัลลังก์ ดังนั้นสืบเชื้อสายก็ไม่มีประโยชน์อะไร แต่เมื่อเวลาผ่านไปค่านิยมเปลี่ยน ยุคแฮร์รี่ที่ 6 ของฝั่งแลงเคสเตอร์ ค่านิยมเปลี่ยนขึ้นมา การสืบเชื้อสายผ่านฝั่งแม่ก็มีสิทธิ์ในราชบัลลังก์เหมือนกัน ดังนั้นต้นตระกูลยอร์กที่เคยนับจากฝั่งพ่อ ก็เป็นลูกของคนที่สี่มีศักดิ์ต่ำกว่า ส่วนลูกคนที่สองก็มีสิทธิ์ในราชบัลลังก์เหมือนกัน สุดท้ายก็เลยเกิดสงครามดอกกุหลาบขึ้นนะคะ คิงแฮร์รี่ที่ 6 ฝั่งแลงเคสเตอร์ฝั่งกุหลาบแดงนะคะ นั่งราชบัลลังก์อยู่ ริชาร์ด ยุคออฟยอร์กฝั่งกุหลาบขาวมีการรักษาการช่วยอะไรสักอย่างนะคะ ถ้าคิงแฮร์รี่ที่ 6 เป็นอะไรไป ริชาร์ด ดุคออฟยอร์กก็ควรจะขึ้นครองบัลลังก์แทนหรือเปล่า มีสิทธิ์มีเสียงเท่ากัน แต่เสียงนี้ทำให้ฝั่งสนับสนุนฝั่งแลงเคสเตอร์ไม่พอใจ ก็คือมาร์กาเร็ตออฟจู เมียของคิงแฮร์รี่ที่ 6 นะคะ เขารู้สึกว่าทำไมต้องไปยกบัลลังก์ให้คนอื่น สุดท้ายนะคะก็เลยเกิดการรบกันขึ้นค่ะ แล้วมันจะมีเรื่องมาร์กาเร็ตออฟอองจูนะคะ ว่าจริงๆแล้วนางเป็นราชินีที่มีความสามารถ เพราะว่าคิงแฮร์รี่ที่ 6 มีอาการป่วยด้านจิตเวช ดังนั้นบางครั้งก็ปกครองไม่ได้ค่ะ มาร์กาเร็ตนะคะก็เป็นคนที่ไปปกครองแทน เรียกได้ว่าเป็นผู้หญิงเก่งคนหนึ่งและโหดร้ายสุดๆค่ะ ตัดภาพกลับมาที่สงครามดอกกุหลาบนะคะ ปรากฏว่าในปี 1460 ฝั่งยอร์กค่ะ ฝั่งกุหลาบขาว ดันชนะขึ้นมา ดังนั้นริชาร์ด ดุคออฟยอร์กก็ควรจะได้นั่งขึ้นครองราชบัลลังก์แทนตามที่วางแผนไว้ แต่มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นค่ะ เพราะว่าในปี 1461 ริชาร์ด ดุคออฟยอร์กตายในสนามรบนะคะ สุดท้ายก็เลยให้ลูกขึ้นครองราชบัลลังก์แทน ชื่อว่าคิงเอ็ดเวิร์ดที่ 4 ค่ะ ตอนนี้นะคะฝั่งกุหลาบขาวครองราชบัลลังก์เรียบร้อยแล้ว เราจะพูดถึงคนที่สำคัญมากๆอีกคนหนึ่งนะคะ ชื่อว่าริชาร์ด เนเวิล หรือเรียกในนามว่าวอริก เดอะคิงเมเกอร์ เขาเป็นคนที่สร้างคิงนะคะ สาเหตุมาจากตอนแรกเขาทำงานกับคิงแฮร์รี่ที่ 6 ซึ่งเป็นคนที่ขึ้นครองราชย์เป็นคนแรก แต่ปรากฏว่าไม่พอใจอะไรสักอย่างในคิงแฮร์รี่ที่ 6 เขาก็เลยหักหลัง แล้วก็เลยย้ายไปอยู่กับริชาร์ด ย้ายไปฝั่งกุหลาบขาว พอไปถึงนะคะ ก็สนับสนุนใหญ่เลย จนกระทั่งในที่สุดเขาดันให้คิงริชาร์ดที่ 4 นะคะ ขึ้นราชบัลลังก์แทนได้สำเร็จ ก็เลยเป็นคนสร้างคิงมาค่ะ แต่ปรากฏว่าครองไปครองมา คิงริชาร์ดที่ 4 ไปแต่งงานกับคนธรรมดาชื่อว่าอลิซาเบธ วูดวิลค่ะ ซึ่งผู้หญิงคนนี้มีปัญหาถึง 2 ข้อ ข้อแรกก็คือนางเป็นหญิงม่ายผัวตาย ข้อ 2 นะคะ นางอยู่ฝั่งแลงแคสเตอร์ฝั่งกุหลาบแดง เป็นศัตรู ดังนั้นวอริกเดอะคิงเมเกอร์ไม่พอใจมากๆ ในปี 1470 ก็เลยตัดสินใจกบฏ จะยึดครองบัลลังก์เป็นของตัวเอง แต่กบฏไม่สำเร็จ จนได้หนีไปอยู่ที่ฝรั่งเศส พอไปถึงฝรั่งเศสก็เลยไปจับมือกับอีกคนหนึ่งที่เหมือนจะหมดอำนาจไปแล้วแต่ยังไม่หมด เป็นผู้หญิงคนหนึ่งก็คือมาร์กาเร็ตออฟจูค่ะ เมียของแฮร์รี่ที่ 6 ก็เลยยกทัพกลับมาแก้แค้นถอดบัลลังก์แฮร์รี่ที่ 4 ออกจากราชบัลลังก์ค่ะ แล้วก็ตั้งคิงแฮร์รี่ที่ 6 กลับมาปกครองราชบัลลังก์อีกรอบ อย่างไรก็ตามคิงแฮร์รี่ที่ 6 ฝั่งกุหลาบแดง นั่งอยู่บัลลังก์ต่อไปได้ไม่นาน ฝั่งกุหลาบขาวคิงแฮร์รี่ที่ 4 ที่หนีไปอยู่แถวเบลเยียม ก็ได้สั่งสมพลกำลังกำลังใหญ่โต ก็เลยยกทัพมาทวงบัลลังก์คืน ในเหตุการณ์ครั้งนี้เขาฆ่าวอริกเดอะคิงเมเกอร์ทิ้ง ก็เลยเอาไปไว้ที่ทาวเวอร์ลอนดอนนะคะ แล้วก็ประหารชีวิตทิ้ง เหตุการณ์นี้นะคะ ฝั่งแลงแคสเตอร์โดนฆ่าทิ้งไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ไม่มีใครสืบทอดบัลลังก์แทน ดังนั้นคิงแฮร์รี่ที่ 4 กุหลาบขาวได้ปกครองบัลลังก์อย่างสบายใจ ในที่สุดนะคะ บัลลังก์ก็ตกเป็นของฝั่งยอร์กค่ะ แต่จริงๆแล้วก็ยังไม่จบนะคะ เพราะว่าพอไม่มีฝั่งแลงแคสเตอร์แล้ว ฝั่งยอร์กก็เลยแย่งชิงบัลลังก์กันเอง ในปี 1483 คิงเอ็ดเวิร์ดที่ 4 ก็ดันตายไป ทำให้ลูกของคิงเอ็ดเวิร์ดที่ 4 ปกครองราชบัลลังก์แทน แล้วใช้ชื่อว่าคิงเอ็ดเวิร์ดที่ 5 ค่ะ ปัญหาก็คือเอ็ดเวิร์ดที่ 5 เป็นลูกของอลิซาเบธ วูดวิลล์ เป็นฝั่งศัตรูค่ะ ดังนั้นคนในฝั่งยอร์กไม่พอใจว่าเป็นลูกของศัตรู คนไม่พอใจเรื่องนี้ที่สุดก็คือน้องชายของเอ็ดเวิร์ดที่ 4 ค่ะ อาของเด็กทั้งสองคนนี้ ก็เลยจับเด็กสองคน พี่ชายและน้องชาย ไปขังไว้ที่ทาวเวอร์ลอนดอน แล้วก็หายสาบสูญไป ทิ้งให้เป็นปริศนาของอังกฤษค่ะ กลับมาที่บัลลังก์อังกฤษต่อนะคะ คุณอาคนนี้หลังจากจัดการหลานตัวเองเรียบร้อยแล้ว ก็ขึ้นครองปกครองแทน ใช้ชื่อว่าคิงริชาร์ดที่ 3 ปกครองราชบัลลังก์ แต่ยังไม่จบนะคะ เพราะว่าฝั่งแลงแคสเตอร์ยังไม่หมด เพราะในปี 1483 ฝั่งแลงแคสเตอร์มีคนหนึ่งปรากฏตัวขึ้นมามาทวงราชบัลลังก์คืน นั่นก็คือแฮร์รี่ทิวดอร์ เขาเป็นลูกของจอห์นออฟกอน เขาสืบเชื้อสายกันมาเงียบๆ แฮร์รี่ทิวดอร์ไม่ได้โดดลงมาเล่นด้วย แต่ว่าย้ายหนีไป ไปอยู่ในยุโรป ทางนี้พอคิงแฮร์รี่ที่ 6 ตายจากไป ฝั่งแลงแคสเตอร์ก็กลายเป็นต้นตระกูลแบบงงๆ คือแฮร์รี่ทิวดอร์คนนี้สนับสนุนฝั่งแลงแคสเตอร์ และไม่ว่าจะอยู่ในลอนดอน ในเวลส์ ในฝรั่งเศส ก็ได้ไปรวมตัวอยู่ที่แฮร์รี่ทิวดอร์ทั้งหมด หลังจากที่รวบรวมกำลังพลมากพอแล้ว ในปี 1485 แฮร์รี่ทิวดอร์นะคะ ก็ได้ยกกำลังพลมารบกับริชาร์ดที่ 3 ของฝั่งยอร์กค่ะ แล้วก็ได้ฆ่าคิงแฮร์รี่ที่ 3 ทิ้งไป ดังนั้นราชบัลลังก์ก็ตกเป็นของฝั่งกุหลาบแดงค่ะ ก็คือแฮร์รี่ทิวดอร์ได้ตั้งชื่อของตัวเองว่าคิงแฮร์รี่ที่ 7 นะคะ และได้รวมอำนาจเข้ามาด้วยกัน โดยการไปแต่งงานกับฝั่งยอร์กค่ะ คืออลิซาเบธ of York เป็นพี่สาวของเจ้าชายสองคนค่ะ ที่โดนฆ่าทิ้งไป สุดท้ายนะคะสองตระกูลสองราชวงศ์นี้ก็เลยปรองดองกันด้วยการแต่งงาน แล้วก็ยุบราชวงศ์นะคะ ทั้งราชวงศ์ยอร์ก ราชวงศ์แลงคาสเตอร์ แล้วก็ตั้งราชวงศ์ขึ้นมาใหม่ ชื่อว่าราชวงศ์ทิวดอร์ ตามนามสกุลของแฮร์รี่ทิวดอร์นั่นเองค่ะ หลังจากนั้นก็ได้มีการรบประปรายโวยวายกันประสาของฝั่งยอร์ก แต่ว่าแฮร์รี่ทิวดอร์ที่ 7 เนี่ยค่ะ เอาอยู่ ดังนั้นสุดท้ายราชวงศ์ก็เลยตกเป็นของฝั่งทิวดอร์มาเรื่อยๆค่ะ ทำไมสงครามนี้ถึงเรียกว่าสงครามดอกกุหลาบ เพราะจริงๆ แล้วสองฝั่งรบกัน เขาไม่ได้ใช้สัญลักษณ์ดอกกุหลาบขาวดอกกุหลาบแดงนะคะ แต่ว่าเขาใช้สัญลักษณ์ประจำตระกูลค่ะ สองตระกูลได้จับมือ love ๆกันแล้ว เพราะว่าใช้สัญลักษณ์ดอกกุหลาบทิวดอร์ มันคือดอกกุหลาบที่ซ้อนกันเป็นชั้นๆ ดังนั้นเขาก็เลยบอกว่าแลงคาสเตอร์คือดอกกุหลาบแดง และฝั่งยอร์กคือดอกกุหลาบขาว รวมกันออกมาก็เลยกลายเป็นดอกกุหลาบทิวดอร์ที่สวยงามนั่นเองค่ะ ขอบคุณค่ะ